ก็อะไรน้อง หายแล้วครับไม่ได้งอนจริงๆผมไม่ได้งอนผมแซวน้องผมเฉยๆวันหนึ่งงอนนะครับแซวน้องแซวนงสุดนะครับสั่งให้เมียใช้แล้วครับไม่รู้จะถูกใจเปล่าถูกใจ มั่นใจได้เลยครับพี่ไก่เนาะ พี่ไก่สิทธิ์คนตื่นทำครับ
อุ้ย
ถูกใจผมมั่นใจเลยถูกใจแน่นอนถึงบอกความแน่นอนคือความไม่แน่นอนแต่ผมมั่นใจว่าถูกใจเอาไปคืนที่เดิมแต่แล้วเอาเก้าอี้นี้ไปนั่ง เชื่อพี่นู่นเอานั่นคืนมานู่น
กระดก กระดกก็ฮาเลยนะ
เอานี่คืนไป แต่มันหาเหมือนตอนอยู่ในตะกร้า ขอให้เจ้าของโรงงานรวยๆเฮงๆด้วยนะคะแน่นอนครับเจ้าของโรงงานก็ต้องรวยแน่นอนครับ ยอดถึง1 ล้านจะหายงอน1.3 ล้านนะครับแล้วก็ไม่ได้งอนด้วย งอนก็งอนขำๆกันหยอกๆกันครับ ผมไม่ได้งอนจริงนะน่าจะมีอะไรเอาไปปั่น
สำหรับคนที่อยากทราบว่ายอดเท่าไหร่นะตอนนี้ 1,310,000นะครับ
ยอด
4,000 กว่าบาท
นี่ครับอ่ะถึงจะตัวเลขกลับหัวแต่ก็อ่านนะครับ 1,314,322 ถึง 1.5 ล้านเมื่อไหร่ผมจะหายงอนน้องผม อยากให้ผมหายงอนกันไหมครับไปให้ถึง3 ล้านเลยนะคืนนี้
พี่บอลอยู่อีกประมาณ48 ชั่วโมง
2 วัน นะครับคืนนี้ขอให้ได้3 ล้านขอบคุณครับคุณปาล์มตอนนี้ 1.3 ล้านละขาดแค่ 1.7 ล้านคนเดียวเลยไหมล่ะ ปาดซื้อไปถมทีถึงขั้น 1.7 ล้านนี่ไหม เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลยยืนยันเลยยืนยันเลยส่งเลยส่งเลยใช้เลยใช้เลยหน้าใสเลยหน้าใสอย่าไปหางอนเด้อ <laughs> ผมไม่ได้งอนผมดูงอนตรงไหนครับผมแค่พูดว่า พี่ 100% กับน้องเสมอนะแต่น้อง 70% เองเหรอ
พี่ส้มนั่งเลย
พี่หนุ่มผม 100% กับพี่ตลอดนะพี่หนุ่มกรรชัยพี่ 50% เองเหรอ ผมพูดแค่นี้ดูงอนเหรอครับ
ถึง10 ล้านหายงอนค่ะ
เย้ทุนหัวที่พูดเข้าใจผมมากเลย
หัวจนหัว
ถึง10 ล้านหายงอนเลยหมดหนี้แล้วเหลืออยู่ 1.2 ล้านเลยเย
วันเดียวให้หมดหนี้ไปเลยค่ะ
้ โอ้โห ถ้าได้นี่สุดๆเลยนะ
ยอดยังวิ่งอยู่ครับช่วยกันคนละ1ออเดอร์ครับ
ครับผม1 ออเดอร์ตามที่น้องเพชรบอกนะครับไม่ต้องเห็นแก่ผมนะครับเห็นแก่น้องเพชรนะครับ ครับเห็นแก่น้องเพชรก็ได้ครับ นะครับ ถ้าเกิดว่ายอดถึง3 ล้านเพชรจะไปยี่เลยนะครับ เพชรจะไปยุ่งเลยนะ
ว้า
เพชรใจย้อมเลยเพชรกัญญาเลยเธอ มากมายหลายเพชรเลยละเธอเอ้ย ครับโอ้ กำลังใจคือบางทีที่ผมมีจังหวะผมไปพิมพ์ขอบคุณเพราะว่า กำลังใจเยอะมากครับ
อุ้ยใช้ดีจึงบอกต่อขอบคุณนะคะ นี้ เป็นมีเซรั่มไฮยานะคะแล้วก็มีครีมหน้านุ่มนะคะสำหรับใครที่ตอนต้นไลฟ์สั่งซื้อเซรั่มไฮยาไปแนะนำตอนนี้มีโปรครีมหน้านุ่มนะคะตอนนี้ปักตะกร้าเพิ่มอะค่ะเพราะว่ามีลูกค้าถามมาว่ามีอย่างอื่นด้วยไหมมีอย่างเดียวหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากซื้อนะคะ แต่อยากรู้ว่าช่วยอะไรบ้าง อันนี้เป็นเซรั่มไฮยานะคะ เป็นเซรั่มนะคะ ใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ เป็นฝ้ากระตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะทำให้ ริ้วรอยดูจางลง
ครีมหน้านุ่มเป็นครีมแบบไหนเป็น sleeping mask นะครับเป็นมาร์กหน้าเลยครับก่อน
ครีม
เราเปิดเนื้อให้ดู
นอน นะครับดูเนื้อได้เลยนะครับมีแพลงก์ตอนวิตามิน
วิตามินอ e ค่ะ
แล้วก็มีไซยา
ไฮยาลูรอน
ครับผมช่วยให้ อุ้มน้ำทำให้หน้าชุ่มชื้นทำให้หน้านุ่มนะครับลดริ้วรอยด้วยนะครับ
ใช่ ตัวครีมหน้านุ่มใช้ตอนกลางคืนนะคะ ใช้เป็น sleeping mask หลังจากที่ลงเซรั่มไฮยาไปแล้วก็ลงเป็นครีมหน้านุ่มได้เลยนะคะ
คุณ573แล้วไงไม่แก่ก็แล้วกันบอกว่าสั่งไปแล้วค่ะคุณทุนหัวกดคนละ2ออเดอร์ไปเราจะให้พี่สมองค่ะ
<laughs>
เป็นน้องผมเองครับพี่สมองเนี่ยแม่ผมสมปองกับสมอง มีสมปองที่ไหนมีสมองที่นั่นมีสมองต้องมีสมปองมีสมปองต้องมีสมอง พิมพ์ปอปลาให้หน่อยเถอะครับสั่งแล้ว2แถม2โอ้ สั่งแล้ว2แถม2โอ้ขอบคุณครับ ตั้งแต่ธรรมะเดลิเวอรี่ขอบคุณ
แถมสองก็จะเป็นครีมหน้านุ่มนะคะ
สู้ๆค่ะพี่เคยอยู่บ้านพักฉุกเฉิน
ปกติหนึ่งกระปุกใช้ได้กี่วันครับพี่ส้ม
หนึ่งกระปุกก็อาทิตย์2อาทิตย์ได้นะครับแล้วแต่หน้าคนด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น4กระปุกเนี่ย1เดือนถึง1เดือนครึ่งเลยนะครับ
ถ้าให้มันเล็ก
ใช้ได้อย่างนั้นเลยครับผมนะกดใส่ตะกร้าแล้วก็ยืนยันคำสั่งซื้อ1 ถึง 2 วันได้รับเลยนะครับแล้วก็อยากดูรีวิวมากกว่านี้ดูในตะกร้าได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะครับนี่ครับวันนี้เราก็ปักตะกร้าจริงๆเรามีผลิตภัณฑ์มากมายกว่านี้แต่ว่าวันนี้เริ่มต้นเท่านี้ก่อนนะครับ1อย่าง2อย่างก่อนนะครับ
ครีมหน้านุ่ม
ครีมหน้านุ่ม
ไปแล้วนะ
อ้าวหมดโป
อ้าว
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ร ย
ตอนนี้
คนสวยใจดีครีมหน้านุ่มไปแล้วนะครับเหลือแต่เซรั่ม
ไฮยา
เซรั่ม
ไฮยา
เซรั่ม
ไฮ
เฮ้ย
มี
ยา
อ่ะ
ส่วนประกอบของ
เฮ้ยอ่ะ
ไฮยา
และ
ใครสั่งหน้านุ่มทันพิมพ์สั่งทันมาหน่อยนะคะ ใครมีใครมาใหม่แล้วไม่ทันก็พิมพ์ไม่ทัน
ใครสั่งครีมหน้านุ่มทัน ใครสั่งครีมหน้านุ่มเมื่อกี้ทันนะครับ